โอเค
Happy birthday to you.
เอ้ย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เย้ Happy birthday
โอ้
นี่เอาเพียงมาแล้ว
one โอ้
เพียงมาแล้ว
What's up?
Truck.
ว้าว
But no,
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
<laughs> รถดับเพลิง อ่ะ อันนี้มา อันนี้ให้ daddy อันนี้ฝาก daddy ไว้ อ่ะ open ให้ดาตา open นี้
ดูท่าดีใจอีกนะ อันนี้ของใครพี่ภูมิใช่ไหมเอามาให้พี่ภูมิเอามาให้มา เนี่ยพี่ภูมิมันไม่ได้ให้ของเมื่อกี้เลยเจอไฟเจอท่า เมื่อกี้กำลังดูเสืออยู่เลย
ไม่เป็นไรเอาทิชชู่เช็ดได้
So beautiful.
โอ้ย so beautiful ตาเปิดไม่ถูกแล้วเอออยู่นะ
ไม่เช็ด
How about the truck?
เอาไปไหนกันหมดแล้ว
Maybe five the truck.
ไปเอาของแน่เลย
ออกแล้ว
อ้าวดึงออกมาเลย น่า โอ้ว้าว
โอ้จับดีๆลูก
Open.
แม่มันติดข้างล่างอย่างพ่อ ข้างล่างมันปุก ว้า
Wow,
ว
ว้าว
what's this?
น็อตอะไรมันก็เก็บไปใช้ได้ครับ
เอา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 
ติดไป โอ้ what's that?
How about the truck?
Yeah.
เอาพี่ภูมิมา tiger ให้น้องด้วยพี่ภูมิมา
Wow.
tiger ให้น้อง ด้วย
Do you love it? Oh, I love.
Alright. Little happen.
โอ้ยกระเช้า
ว้าวตาหลิงพี่ภูมิให้ตาหลิงด้วยลูก Happy birthday
นู่นไทเกอร์รับไทเกอร์ครับ
ขอบคุณครับหน่อย ขอบคุณครับด้วยลูก
ขอบคุณครับพี่ภูมิก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับดีๆสิลูก
ครับ
ขอบคุณคร
รับัเร็วโอ้
บ อ่ะอ่ะไปจะ come back home ล้มอีก
The house.
โอ้โหถึงของเยอะ แยะเลยลูก
It's in the house.
อ่ะอ่ะไปไป go to the house เอาไป เอาไปไปวางล้ม
Happy birthday, dear sweetheart. Happy birthday to you.